ใบก็ใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ใบก็
ได้ขายได้ครับ
เขียวเข้มดีถ้าอาหารเขาได้ ตามที่ ใช้ผลิตภัณฑ์
ผมเจอวิกฤตใบอ่อนช่วงลูก50วันเนี้ย
อืม
อืม
นี่ที่เห็นคือเป็นใบชุดใหม่เยอะ
มาชุดใหม่ครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศปิดใช่ไหมครับเนี่ย
ชุดใหม่เยอะ ใช่ช่วงนั้นเป็นฝนคือมันร้อนจัดแล้วก็มาอยู่ดีก็คือทั้งอาทิตย์นั้นอ่ะ
อืม อืม
รู้สึกว่า10วันฝนตกแบบถี่มาก
อืม
อืม
แล้วก็ฟ้าปิดด้วย
ครับพาท่านผู้ชมมาดูใบและก็ลูกนะครับผม
ลูก
ครับผม
โดย
อันนี้ก็4 ปีกว่าครับเนี่ย 4 ปี
อ๋อมีลูกครับ
ลูกจะไซส์ใกล้เคียงกัน
ครับ
อืม
ต้นนี้ติดเยอะเพราะว่าผม ไม่พี่ขอคอไลน์
อ๋อ
อืม
บล็อกใบเอาอยู่ครับ
บล็อกใบครับ
มาช่วยไปบล็อกใบด้วยเพราะเจอเรื่องฝนไงใบ
ทัน ใช่
อืม
มา
เนี่ยครับสังเกต
อืม
พอใบมาก็ต้องเอาเบบีคอร์ด
ดูใบครับเนี่ยครับ เบมคอร์ดเมื่อใบ
ครับ
อืม
มันจะเล็กอย่างนี้หมดเลย
อืม
เนี่ย 2ต้นเนี่ย
อ๋อ ครับ
แต่หลังจากบล็อกแล้วลูกก็ไปต่อได้
อืม
หมดสารแล้วก็ไปต่อได้
มี ชะงักนิดนึงเนาะแต่
ครับผม
จะงักนิดนึง
ว่าเราใช้จุลธาตุช่วย
ใช่จุลธาตุ
อืม
พอฉีดจุลธาตุไป3 วันฟื้นครับ
เพราะ
อืม
ลูกจะค่อยๆกลับมาสวยเหมือนเดิม
แล้วจุล